ถึงแล้วwalmart ที่นี่แหละ walmart เทสโก้บ้านเรา แต่ว่ามีของเยอะกว่า เยอะกว่าอ๋อ walmart นาฬิกา low price
ไทยแม็กของจริงใช่ไหม
ไหนดูราคา จริงมะเนี่ย
30
ของแท้อยู่แล้วขายนะ
คูณ 900เองเหรอ
เฮ้ยต้องของแท้ดิห้างนี้
เออ
ปลอมได้ไง
เฮ้ย900เองเหรอไม่ถูกจัง
Timex ไม่เคยเจอยี่ห้อเนี่ย
นี่เคยได้ยินดังอยู่นะ
น้าว่าอยากซื้อ ฟอสเซนอะไรอะอะไรนะฟอสซิล
ฟอสซิล
เนี่ย มีอะไรพวกนี้ด้วย แต่รู้สึกจะแพง ราคาเท่าไหร่ฮะ9เฮ้ย มันทำไมถูกงี้อ่ะ เท่าไหร่ 9.88 10 เหรียญ
อันนี้มันไม่มียี่ห้อ
300แต่มันไม่มียี่ห้อ
แต่ไทย แม็กก็ไม่แพง
คาซิโอ 35.9 36 36 เหรียญคูณ30 พันกว่าบาท 35 เหรียญ 36 เหรียญ 1,800 1,800 1,280 บาท มัน 2,000 นี่งง 10 เหรียญ900 1,800 2,000 กว่าบาท ผมก็
อยากไปดูพวกเครื่อง แบบพวกครีมทาหน้าอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบครีม
อยู่ตรงไหนอะ
เอออยากรู้ว่าแบบที่นี่มันจะแพง
ครีมเหรอ เขียนเลยถ่ายวิดีโอ
เปล่า
ถูกนะเมื่อวาน อาร์ตซื้อ
ไปดูครีม
ตามมาเลยตามมาเลย
มีคนฝากซื้อครีมเหมือนกันเดี๋ยวไปดูครีม
เหรอ
เมื่อกี้ก็มีนะฝากซื้อนาฬิกา
เดี๋ยวซื้อไปให้
แต่ดูราคา
ถูกนะ300
ไอ้โนเนมอะถูกมาก แต่ว่าไอ้ Timex นี้คำนวณดูมันก็ 2,000 กว่าอยู่นะ
พันกว่าเอง30เหรียญ45เหรียญอะ
30 เหรียญก็ 1,800 35 นี้ก็ขึ้น 2,000 ละ
บ้า30เหรียญมัน แปะเก้าแปะ900
3
900
900
เอาคำนวณเลขผิดเลย
900เองนะ30เหรียญนะพี่ถูกมากถูกจนแบบ
ใช่ 30 เหรียญมัน900 งั้น 35 เหรียญก็
900 เอง
ไม่ถึง1,000ไม่ถูกมาถ้างั้น
1,000
มีคาซิโอด้วยเหรอเมื่อกี้ อ๋อครีม
ที่ไทยมีแต่โลชั่นผิวขาวที่นี่โลชั่นผิวแทน
เขาก็ทำมาเอาใจคนดำ แต่พรีเซนเตอร์ไม่ดำนะ
ดำผิวแทน
อ๋อผิวแทน มีของคนดำอะ
มีโลชั่นผิวแทน
ทุกสิ่งอย่างครับทุกสิ่งอย่าง ราคาเท่าไหร่เนี่ย14 เหรียญ
แอคแม่งแพง
ลิปมันใครซื้อลิปมันเหรียญเดียวเองนะ2 เหรียญเอง60 กว่าบาท
ลิปมัน60 บาทเหรอ
เฮ้ยเป็นแพ็คอะ
โหมาเป็นแพ็ค อันเดียวป่ะ
อันเดียว
ลิปมันอยากได้ แต่เผอิญ กาแฟซัม flavor lip gloss บ้าเอ้ย ลิปมันอยู่ไหน มีแต่ lip gloss oh no lip gloss หมดเลย ลิปมันอยู่ไหน อันนี้อะไร อะไรเนี่ย99 เหรียญ เครื่องตัดผมปะ จะโกนหนวดโกนหนวดไหมเนี่ย อ๋อโกนหนวดตัดผมได้หมด99 เหรียญ99 เหรียญก็โอ้ เกือบ 3,000 เลยทีเดียว 3,000 นะ มีอะไรอีกมีอะไร
โลชั่นถูกมาก
โลชั่น
ดู tan skin เต็มเลย
วาสลีนไม่มีขายที่ไทยนะครับ Cocoa Butter Deep Condition with Cocoa Butter and Vitamin E มองคนของคนผิวแทนเหรอถ้าใส่ Cocoa Butter เนี่ย Health Skin ก็ไม่ชัด เยอะมาก ก็อยากได้ อะไรยังไงก็ บอกมา ละกัน
ครีมกันแดดไม่แพงนะ
ถ้ามีก็จะมีอยู่แค่นี้แหละ ไม่รู้ยี่ห้อมันเยอะมาก ดูไม่เป็น อีซูลิน อีเซลินเท่าไหร่เอ่ย เขาอ่านอีเซลินหรืออีซูลิน
ยูสลีน
ยูเซลิน
ที่ไทยแพงมากที่นี่ไม่แพงเลย
73 200 กว่าบาท
ที่ไทยเป็นแบบ
เป็นพันเลย
เป็นพันอะ ที่ไทยเป็นพันอะเกือบพันอะแบบ900อย่างเงี้ย
หรอ อ๋อ อ่ะ จัดไปใครอยากได้นะฮะ อีควา อะไรเนี่ย ควา อีควาเพอร์
อยากได้แบบ ที่นี่ไม่มี whitening skin เลยพี่
hand cream
หนูอยากได้ whitening skin อะ
พี่ไม่รู้มันคือพี่ไม่
ถาม
whitening อะให้ผิวขาวไม่มีเลยมีแต่ tan อย่างเดียว อยากได้แบบผิวขาวไม่มีอะ
BB ครีม อันบักใหญ่ โอ้ยเยอะ มีวอลมาร์ทไม่อดตาย แพนทีน ไซส์นี้ใหญ่มาก ไม่เคยเห็นที่ไทยนะฮะ ไซส์นี้ใหญ่มาก อันนี้อะไรเนี่ย เป็นเหมือนโลตัสแต่ยิ่งกว่าโลตัส Anti Humidity ต่อต้าน อะไรนะ Humidity ความอะไรวะ ค่า Humidity ลืม
เราตั้งความอ่อนเยาว์
เรียนใน thermo Humidity
โอเลย
ในอากาศ จำไม่ได้ลืมโทษที <laughs> เจออีกแล้วโฟมอันนี้โฟมรีไซเคิล
นี่คือ
เอาไว้เล่นในสระว่ายน้ำเล่นอะไรของมัน
เออที่นี่ไม่มีของแปลกๆอะไรไม่เต็มเลย
เนี่ยมันบอกเอาไว้เล่นในสระว่ายน้ำเล่นอะไรไม่รู้
อ๋อให้เด็กมันก่อ
แต่ว่ามันไม่ได้มันบอกว่าเนี่ยเขาชั่นไม่ได้เป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตเวลาว่ายน้ำอะไรนะ
อ๋อ
เอาไว้เล่นฮาๆอะไรของมัน
เอ้ยนี่มันคืออะไร นี่คืออะไร
เทียน โอ้ เทียนควาย5 เหรียญ150 บาท โอเบเลอร์ ไม่รู้ถูกหรือแพงน่าจะแพง ไหมฮือ
ในเมืองนี้ก็มีวอลมาร์ทอะไรนะ
เฉพาะเมืองนี้ใช่ไหม ก็เหมือน
ใหญ่
บ้านเราอ่ะจังหวัดหนึ่งมีโลตัสกี่แห่ง บางอยู่อุดรมีโลตัส2ที่
สองที่อ่ะแต่ที่นี่มัน8-9แห่งเลยอะ
วอลมาร์ทอ่ะนะ
เออ
ไปกดดูใน map ใช่ป่ะ
เนี่ยที่บอกไมโครเวฟเนี่ย
เฮ้ยอ่ะของเล่น29 เหรียญ30 900
แต่บ้านมันโคตรกากไม่มีไมโครเวฟให้
เขากลัวเราขโมยอ่ะ
โอ้
คิดง่ายๆอะไรเนี่ย
ขโมยเลยเหรอ
ยิงกระสุนเหรอหรือว่ายิงลูกน้ำอะไร
กระสุนยาง นี่ไงพวกเนี่ย
ไหน อ๋อ กระสุนแปะ เฮ้ย
ก็ให้ยิงใส่ดาร์ทไม่ใช่ยิงใส่คน
Don't forget the dart Don't forget the dart แปลว่าอะไร dart
อย่ายิงไอ้เป้าอะ
อ๋ออย่าลืมเป้า
ไม่ใช่ยิงคน
เฮ้ยน่าซื้อไปเล่นว่ะ
เอาไปละ
ขาย
รอ
จะกล้าป่ะซื้อไปเล่นยิง
รอมีบ้านก่อน รอมีบ้าน
มีเลเซอร์ด้วย19 เหรียญ light beam
เนี่ย
โอ้แม่งอันนี้อย่างใหญ่
เล็งไว้สองอันเลย อีกอันไมโครเวฟ
49โอ้เจอของเล่นแล้ว ฝั่งนี้ปืนสั้น เอาปืนฉีดน้ำ สงกรานต์นี้นะฮะ มีปืนฉีดน้ำแต่ ฝรั่งเล่นสงกรานต์ด้วยเหรอ <laughs> อยู่นี่มันไม่เล่นเลย ปืนฉีดน้ำอ่ะ เจ๋งอ่ะ เท่ มีแม็กอ่ะ Quick Reload Water Clip โอ้เท่เท่ เฮ้ยน่าจะมีอันใหญ่ๆอย่างนี้ยิงน้ำได้เนาะเดี๋ยวซื้อไปเล่นสงกรานต์ปีหน้ายิง
แค่นี้ก็แรงแล้วเนี่ย
เท่อะแต่มันไม่ได้เหมือนบ้านเราอะดูดิมีแม็กด้วยอะใส่แม็กเอาอะ ไม่ได้ว่าต้องต่อท่อ
แรงนะแรงมาก
อ๋อ เนี่ยปืนฉีดน้ำนะปืนฉีดน้ำบ้านเขานะครับ น่าเล่น สวยงามมาก
ไปขับรถถัง
พี่จอน